ในเวลาใกล้ค่ำที่ฟุกุโอกะ ท้องเริ่มหิวอาหารเย็นแล้ว เราจะพาท่านไปทานอาหารกันที่ริมทาง อันเป็นสัญลักษณ์แห่งเมืองฟุกุโอกะ ซึ่งเป็นแผงลอยหรือสตรีทฟู้ดที่เหลือเพียงแห่งเดียวที่นี่ในญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเราเรียกว่ายาไตนี่ครับ ก็คือร้านอาหารที่เรียกว่าสตรีทฟู้ดนะครับ ตรงเนี้ยจะเป็นร้านเล็กๆนะแล้วก็จะมีคนลูกค้าเนี่ยมานั่งล้อมรอบร้านเลย บนร้านเนี่ยด้านหลังก็จะเป็นที่ทำอาหาร แต่ในขณะเดียวกันบน เคาน์เตอร์เนี่ยก็จะมีอาหารอีกหลากหลายที่ให้นักท่องเที่ยวหรือคนญี่ปุ่นเองชี้เอาแล้วก็เขาจะตักให้เรา ซึ่งที่เนี่ยคนจะเยอะมากนะครับต้องต่อคิวแถวกันเลยทีเดียวละ ที่เนี่ยนะจะเป็นการ ขายอาหารในตอน เริ่มค่ำคือหกโมงเย็นจนกระทั่งไปถึงรุ่งเช้านะครับ ตอนนี้อาหารเมนูยอดที่นิยมยอดฮิตเนี่ยก็ ในยาไตเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเมนูง่ายๆ เช่นโอเด้งเกี๊ยวซ่าเนี่ย แล้วก็ มิกิโซบะนะรวมไปถึงเมนูดังของเมืองฟุกุโอกะอย่างเช่นฮากาตะราเมง ราเมงเส้นเล็กในซุปกระดูกหมูทงคัตสึเข้มข้นเสิร์ฟพร้อมชาชู หรือจะเป็น เมนู มองซึนาเบะ หม้อไฟเครื่องในหมูหรือวัวตุ๋นร้อนๆเต้าหู้บนเตาร้อนๆด้วย และสิ่งที่ห้ามพลาดเลยนะ อย่างเมนไทโกะไข่ปลาคอสรสเผ็ด แต่ราเมงเนี่ยอร่อยมากที่ฟุกุโอกะเนี่ยนะครับ รสชาติเส้นเล็กเส้นเล็กที่เขาทำขึ้นมาแล้วมันมันนุ่มลิ้นละมุนลิ้นมากเลย แต่ว่ามันอาจจะ ต้องแล้วมีอาหารอ่อนนี่ครับเห็นไหมครับเป็นย่างๆด้วย มีย่างให้เราย่างแล้วเราก็เลือกที่จะชี้แล้วเขาก็จะเอามาเสิร์ฟเราบนเคาน์เตอร์ที่อยู่รอบร้านยาไตอันนี้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ไม่ว่าจะเป็นหมูเป็นปลาเป็นเนื้อแล้วแต่ให้เราเลือกได้เลยในยามค่ำของคืนที่แล้วก็จะมีเครื่องดื่มด้วยนะครับ เครื่องดื่ม ซึ่งเครื่องดื่มนี่ก็จะเป็นเหล้าสาเกอะไรพวกนี้นะครับ นั่งที่นี่ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ที่แบบว่า เอ่อเก๋ไก๋ชไนเดอร์มากที่มาฟุกุโอกะต้องมานั่งทานที่ร้านอาหารยาไตนี้นะครับ ถ้าไม่มานี่ถือว่าไม่ถึงฟุกุโอกะนะครับฟุกุโอกะเลยนะครับ เห็นไหมนี่เนี่ยมีเต้าหู้มีหลากหลาย อย่างเลยที่ให้เราเลือกชี้เอาก็ได้นะชี้เอาแล้วเราก็เขาจะมีใบเมนูมาให้แล้วเราติ๊ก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 นี่ก็คือเสน่ห์อย่างหนึ่งของยาไตที่ฟุกุโอกะ ถ้าไปฟุกุโอกะเนี่ยต้องมาที่นี่เลยนะครับ นี่คนขายนะครับหล่อไหมหล่อมากทีเดียวละเนี่ยเราก็จะได้เพลิดเพลินกับอาหารที่ เป็นสตรีทฟู้ดของที่ฟุกุโอกะนะครับ ไปกันได้นะครับ ถ้าไปฟุกุโอกะไปหาทานกันได้ ถือว่าจะได้มาถึงที่ฟุกุโอกะนะครับ สำหรับวันนี้ก็ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ